สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานโดย อาจารย์มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมซุมมะอัมมาบะดอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดประสบกับพี่น้องผู้ศรัทธาที่กำลังติดตามรับฟังและรับชมช่วงรายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานทุกท่านนะครับซึ่งรายการนี้เราได้กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับใน ใน รายการเรื่องเล่าจากอัลกุรอานจากทางสถานีวิทยุเสียงอิสลามนะครับพี่น้องครับในตอนที่ผ่านมานะครับเราจริงๆในความเป็นจริงของเราแล้วเนี่ยนะครับเราอยู่ในเรื่องเล่าของ เรื่องเล่าจากอัลกุรอานและอัลกุรอานก็ได้เล่าเรื่องราวต่างๆให้เราฟังจนกระทั่งถึงนบีอิบรอฮีมเนี่ยสร้างกะบะห์นะครับแล้วก็เล่าให้เราฟังว่าในขณะที่สร้างกะบะห์อยู่ก็นบีอิบรอฮีมก็ขอดุอาแล้วก็ในขณะที่สร้างเสร็จแล้วนบีอิบรอฮีมก็ขอดุอาผมจึงนำเกร็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยฝากกับพี่น้องนะครับว่าเห็นว่านบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นคนดีเป็นคนที่นบีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงรักแล้วก็เป็นผู้ที่ นอบน้อมถ่อมตนกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกอย่างนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงใช้อะไรนบีก็ทำแต่ในขณะเดียวกันพอเวลานบีอิบรอฮีมจะขอดุอาจากอัลลอฮฺตะอาลานบีอิบรอฮีมก็เอาอามันที่ซอและเอาการงานที่ดีเนี่ยไปนำเสนอก่อนนะครับ พอมาในยุคของเราท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็วางกฎวางกรอบของการขอดุอาเอาไว้ว่าถ้าเราจะขอดุอาที่ดีแล้วเราก็หาความดีของเราบางคนก็อ่านกุรอานบางคนก็ละหมาดซุนนะห์บางคนละหมาดฟัรดูนั่นแหละพอละหมาดฟัรดูเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่านซิกรุลลอฮ์ทำซิกเกตต่างๆนะครับอัซการ์ที่นบีสอนหลังจากละหมาดเนี่ยเราก็เอามาอ่านกันนะครับตั้งแต่ซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์อัลลอฮุอักบัรเรื่อยไปมีอะไรก็อ่านกันนะครับทั้งหมดเลยสำหรับวันที่เราไม่ได้ไปไหนนะครับเราก็พักผ่อนด้วยกับการละหมาดพักผ่อนด้วยกับการกล่าวซิกรุลลอฮ์หลังจากนั้นเราก็ขอดุอาเพราะฉะนั้นคนในยุคของพวกเราเนี่ยก็มีเอางานที่อะไรงานที่ทำกันต่อหน้าต่อหน้านี่แหละนะเป็นการตักดีมเป็นการนำเสนอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแล้วเราก็ขอ ดุอาจากอัลลอฮ์การขอก็เริ่มต้นจากการสรรเสริญอัลลอฮ์ศอลาวาตนบีแล้วก็ขอแล้วก็ลงโดยกับการศอลาวาตนบีลงโดยกับอายะห์หนึ่งจากอัลกุรอานนั่นแหละมันเป็นสูตรที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกกับพวกเราเอาไว้ว่าดุอาของเราที่อยู่ระหว่างศอลาวาตเนี่ยนะครับอ่านั่นเป็นดุอาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะรับนะครับแล้วก็ได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับถึงบานีอิสราเอลในยุคก่อนเนี่ยที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับรู้นะครับนบีก็มาเล่าให้ฟังว่าคนในยุคก่อนเนี่ยเขาที่บางคนเนี่ยนะชีวิตของเขาเนี่ยคือวันนั้นคือวันที่จบชีวิตแล้วบานีอิสราเอลสามคนที่ไปติดอยู่ในถ้ำเนี่ยก็ต้องนอนตายแห้งกันอยู่ในถ้ำมาแหละเพราะถ้าไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นในการที่จะอะไรในการที่จะเลื่อนในการที่จะขยับเขยื้อนหินนั้นได้ตะโกนออกไปก็ไม่มีใครได้ยินหรอกนะครับอยู่ในถ้ำแล้วก็มีหินมาปิดปากถ้ำอยู่แต่สำรวจตรวจสอบตัวของแต่ละคนว่าพวกเราเนี่ยใครทำความดีอะไรกันไว้บ้างแล้วเอาความดีเนี่ยมานำเสนอกับอัลลอฮ์แล้วเราก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในที่สุดอัลลอฮ์ก็รับทำความดีต่อพ่อแม่นะมีลูกน้องมีลูกจ้างอยู่คนหนึ่งอยู่ๆมันหายไปพอวันหนึ่งมันกลับมาเอาเงินมันไปลงทุนทำนู่นทำนี่จนกระทั่งร่ำรวยแล้วนะครับมีเงินมีเงินต่อยอดงอกเงยออกมาพอวันหนึ่งมันกลับมายกให้คืนมันไปหมดเลยเนี่ยทำแล้วก็บอกกับอัลลอฮ์ว่าโอ้อัลลอฮ์จ๋าถ้าหากว่าที่ฉันทำเนี่ยนะฉันทำด้วยกับ ความอิคลาสความบริสุทธิ์ใจขอให้อัลลอฮ์เปิดปากถ้ำถ้ำมันก็ค่อยๆเลื่อนจนกระทั่งสามคนเนี่ยเอางานของเขาเนี่ยมานำเสนอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและสามคนนั้นก็ ออกรอดหลุดพ้นไปจากการที่ถ้ำนั้นมันปิดปากถ้ำเห็นไหมครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเช่นเดียวกันนะที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เล่าเอาไว้ให้กับพวกเราแล้วก็เป็นเกณฑ์ที่ ชีวิตของพวกเราในฐานะที่เป็นบ่าวที่ต่ำต้อยนั้นนะครับเราทุกคนก็ต้องขอดุอาต่ออัลลอฮ์และเราทุกคนก็มีความปรารถนาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแรงกล้าในการที่จะให้ดุอาของเรานั้นไม่เป็นหมันขอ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 ไปแล้วจบขอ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 ไปแล้วก็จบไม่ได้อะไรนะครับยังไม่ได้ได้ก็ช้านะเพราะว่าเวลาดุอาของเราเนี่ยหากว่าเราขอแล้วเนี่ยให้เรามั่นใจในอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เคยให้เราขอฟรีแต่ว่าบางครั้งอัลลอฮ์อาจจะทดสอบว่าอาจจะช้านะอ้าวของที่ขอเนี่ยอาจจะไม่ได้แต่ให้เราสังเกตดูว่าอัลลอฮ์อาจจะไปทดแทนสิ่งอื่นๆที่ดีกว่าเนี่ยให้กับเราก็ได้เราจะบอกแม้ขอมาตั้งนานแล้วไม่เห็นจะได้เลยขอไอ้นู่นขอไอ้นี่นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรู้ว่าถ้าเราเราเราขอสิ่งนี้ถ้าอัลลอฮ์ให้สิ่งนี้แล้วมันไม่เป็นการดีกับเราเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ก็จะเปลี่ยนสิ่งอื่นให้หรือ นะครับจะให้สิ่งอื่นเนี่ยเป็นแทนแต่ว่าเราไม่เราไม่เขาเรียกเราไม่รู้สึกตัวเช่นเราไม่ได้อะไรเลยของที่ขอเนี่ยอยากจะรวยอยากจะมีเงินอยากจะมีทองอยากจะมีธุรกิจแต่เราก็ยังไม่ได้ขอมาตั้งนานแล้วจะจะเป็นเจ้าของธุรกิจจะจับงานสักงานหนึ่งที่มันเป็นเสาเป็นหลักของบ้านของครอบครัวแต่ยังไม่ได้อะไรเลยเราก็ไปสังเกตทำไมมันยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่เราสังเกตหรือเปล่าว่าเราอาจจะอะไรไม่ได้สิ่งนั้นแต่ว่าสิ่งที่เราได้อัลลอฮ์ให้เนี่ยคนในบ้านเราครอบครัวของเราไม่มีใครเจ็บไม่มีใครไข้ ไม่มีใครทุพพลภาพไม่มีใครไม่สบายเลยอยู่กันอย่างดีทำมาหากินกันได้อันนั้นอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮ์ให้แต่เราเราอะไรเราตามไม่ทันเราอาจจะรู้ไม่ถึงนะในขณะเดียวกันถ้าหากว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้เราเนี่ยมีเงินทองนะมีทรัพย์สินเยอะแยะแต่ว่าอะไรเราต้องไปอยู่โรงพยาบาลเราต้องแอดมิดไม่ได้นอนที่บ้านเลยต้องไปนอนโรงพยาบาลเราต้องนอนรถพยาบาลเราต้องใส่ทั้งสายอากาศใส่ทั้งสายดินที่ที่อยู่ไปนอนอยู่ที่นู่นนะครับสายลงดินก็ใส่ผลไม้รากไม้อาหารคนเอาไปเยี่ยมเยอะเราไม่ได้กินกินไม่ได้คนเฝ้ามันกินหมด มีเงินแต่ถ้าหากว่าเรามีสภาพแบบนั้นล่ะเราเอาไหมนะครับอัลลอฮ์อาจจะไม่ให้เงินให้ทองให้ทรัพย์สินกับเราเยอะแยะแต่ว่าให้เรามีสุขภาพที่แข็งแรงนึกอยากจะไปไหนก็ไปได้ อยากจะไปฟังศาสนาก็ไปได้มีงานมัสยิดมีงานองค์กรมีงานชมรมที่เราจะไปเราก็ไปได้นะครับถ้าหากว่ามีสักคนละร้อยล้านแล้วนอนติดเตียง นะครับไปไหนไม่ได้ล่ะเห็นไหมพี่น้องก็ต้องนึกว่าบางครั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอาจจะให้สิ่งที่ดีกว่าพวกเรานะครับอันนี้เป็นฮิกมะห์นะว่าถ้าเราขอตามกฎตามกรอบที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกเอาไว้นบีอิบรอฮีมวางแผนทำเป็นแบบอย่างเอาไว้นะนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาวางกฎวางกรอบเอาไว้บอกถึง เหตุที่อัลลอฮ์จะรับดุอาเหตุใดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับดุอาเนี่ยเราก็ได้ศึกษาเราได้เรียนรู้เอาไว้นะครับอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ว่าเป็นอะไรเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ผมได้นำเรียนกับพี่น้องว่าประวัตินะครับเพราะว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ บอกกับผมได้เน้นประจำว่าเวลาเราอยู่กับกับรายการนี้เนี่ยว่าเรื่องเล่าเนี่ยไม่ใช่อัลลอฮ์เล่าเอาไว้แล้วก็ให้เราฟังกันแบบเพลินๆหรือว่าติดตามนะครับเหมือนกับละครให้ตอนนี้เป็นยังไงละนบีอิบรอฮีมสร้างกะบะห์แล้วหลังจากนี้ทำอะไรนะอิสมาแอลทำอะไรเป็นยังไงดูกันเป็นฉากฉากฉากไปนะครับเปล่าแต่ว่าในเรื่องเล่าต่างๆในแต่ละบทในแต่ละตอนนั้นเป็นอุทาหรณ์ให้เรานั้นได้หยิบยกเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตของเรา นะครับนั่นคือสิ่งที่สำคัญว่าเราได้อะไรบ้างจากเรื่องที่เราฟังเพราะฉะนั้นเราฟังนะว่านบีอิบราฮิมสร้างกะบะห์แล้วก็ปากกวอนพร่ำขอดุอาเรื่อยไปอย่างเนี้ยขอนู่นขอนี่ขอนั่นเรามานั่นเพราะฉะนั้นต่างๆเหล่านี้มันเป็นอะไรมันเป็นคติพจน์มันเป็นคติธรรมที่พวกเราจะได้น้อมนำเอาออกมาจาก เกียรติประวัติที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงเล่าเอาไว้นอกจากนบีอิบราฮิมเป็นคนที่มีความซอบัตอดทนเป็นคนที่ถูกทดสอบแล้วนะถือว่าเป็นคนที่อะไรอชัดดบาลาอันว่าบาลาอัลลอฮ์ทดสอบนะแรงที่สุดแล้วนะครับแรงที่สุดแล้วเมื่ออาจจะไปเทียบกับนบีอื่นๆนะแต่นบีอิบราฮิมก็ผ่านพ้นมันไปได้ด้วยดีนะครับนี่คือนอกเหนือจากที่เราได้จากการน่าติดตามจากเรื่องเล่าแล้วก็คือบทเรียนคำสอนที่ได้จากเรื่องเล่านั้นว่าเราจะเอามาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับในเรื่องของการตออัตต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งผมได้นำเรียนกับพี่น้องนะครับ ติดต่อกันมาหลายตอนแล้วนะครับในเรื่องการขอดุอาที่ เราขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่นบีอิบราฮิมเป็นแบบอย่างให้กับเราพี่น้องครับหลังจากนั้นนะครับสิ่งที่เป็นเรื่องที่เป็นเมนหลักของเรานะครับก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยให้นบีอิบราฮิมเนี่ยนะครับพอหลังจากได้นบีอิสมาเอลแล้วเนี่ยนะครับนบีอิสมาเอลอายุสิบสี่ปีแล้ว นะ ที่ที่เป็นลูกทางฝ่ายของซิตติฮายัตเนี่ยนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาลาอิกัตผ่านมาเยี่ยม ผ่านมาแล้วก็มาเยี่ยมที่มาเยี่ยมที่ให้มาเยี่ยมเนี่ยนะครับตรงนี้เราเคยแตะแต่แล้วก็ผ่านไปแล้วคือให้มาเยี่ยมเนี่ยเนื่องจากว่าอะไรกลุ่มชนของนบีลูตนั้นมีพฤติกรรมแปลกๆนะครับก็ให้มาดูแล้วก็ให้ให้มาดูเนี่ยแล้วก็แต่ว่าก่อนที่จะกลับพอมาดูเนี่ยนบีอิบราฮิมก็เอาอาหารมาให้นะทำอาหารพอดูแล้วดูหน้าดูตาเอเนี่ยคนพวกนี้คนกลุ่มนี้เนี่ยมันเป็นคนที่ไม่เคยเห็นหน้าเลยเป็นคนแปลกหน้ามาจากไหนก็ไม่รู้แต่ที่สำคัญที่สุดพอไปดูยานพาหนะที่เอามาก็ไม่มี นะร่องรอยในการเดินทางก็ไม่มี สะอาดสะอ้านเกลี้ยงกาวหมดเลย ไม่มีร่องรอยไม่มีฝุ่นเลยที่จะติดเดินทางกันมาและที่สำคัญที่สุดก็คืออยู่ๆมาโผล่แบบมูบาชรตันก็คือมาโผล่เห็นหน้าแบบกระทันหันพอเห็นก็เห็นเลย ไม่ใช่ว่าคนมาบ้านเราเนี่ยนู่นเรานั่งอยู่มองอยู่เพื่อที่หน้าประตูบ้านหรือที่หน้าต่างบ้านเราเห็นเดินมาแต่ไกลนู่นเห็นมันเดินเดินเดินค่อยๆใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาใกล้เข้ามานะครับอันนั้นอะไรการเดินทางแบบปกติถ้าเราอะไรเราอยู่บ้านไม่ว่าเราจะอยู่หน้าบ้านหรืออยู่ในชั้นสองของบ้านหรืออยู่ใต้ถุนบ้านโล่งๆใครที่จะมาบ้านเราทุกทิศทุกทางเรามองเห็นหมดเราก็จะค่อยๆเห็นชัดเจนขึ้นมาคือนู่นมาจากไกลแล้วก็มาใกล้แล้วก็เห็นถ้าคนขับรถมาก็เห็นนะรถจอดเขาก็เดินเข้ามาแต่ว่าแปลกเหลือเกินคนที่มาหานบี อิบรอฮีมเนี่ยในวันนั้นเนี่ยสามสี่คนเนี่ยนะครับที่มาเนี่ยมาในสภาพที่เป็นคนนะครับแล้วก็มาหานบีอิบรอฮีมนบีอิบรอฮีมก็มองมองจนก็ว่าเอ๊ะจนกับคนไอ้ไอ้ชุดกลุ่มนี้ก็เห็นถึงผิดสังเกตนบีอิบรอฮีมเนี่ยจ้องมองจังเลยเห็นไหมอ้าวนะคนบางคนก็ในในในสายในรายงานเนี่ยก็เล่าไว้ว่ายิ้มนะมลาอิกัตก็ยิ้มด้วยในความว่ามองว่าใครมาจากไหนมันไม่คุ้นเลยแต่ว่าไม่ใช่คนใกล้ๆนี่นะและที่สำคัญนบีอิบรอฮีมก็แปลกใจอยู่แล้วว่าพอมันมันใกล้ๆมันใกล้นี่แหละแต่ว่าเออมันมันมันอยู่ๆก็มาเห็นใกล้ๆแต่ที่ไปดูมาเอามาเอาลาอะไรมาไม่เห็นยานพาหนะสักคนที่สำคัญที่สุดถ้าเดินมาทำไมฝุ่นไม่เปื้อนเลยนะครับก็ทำอาหารกวีกวาดเลยรีบทำอาหารนะเอาเชือดเชือด วัวนะไอจลินซามีนใช้คำว่าอะไรเชือดวัวอ้วนเลยนะนะนี่นี่คืออีกอีกบทอีกตอนหนึ่งนะว่าแล้วก็ทำอะไรเนื้อวัวเนี่ยเอาไปให้เอาไปตั้งแล้วบอกกินสิให้กินอ่าเพราะไม่กินพี่น้องครับรู้ไหมว่าอาหรับเนี่ยนะถ้าแขกไปบ้านประเพณีของเขาคือถ้าแขกไปบ้านแล้วทำอาหารแล้วแขกไม่กินเนี่ยนะมีความรู้สึกกับหัวใจ สร้างความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่เขารังเกียจเราเลยเอ๊ะทำไมเราทำไม่ดีล่ะเอ๊ะเราไม่อร่อยแล้วแล้วมันเป็นมารยาทด้วยนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ติดเรื่อยมาจนกระทั่งไม่ใช่อาหรับคนไทยก็เหมือนกันถ้าเราไปบ้านใครเนี่ยนะครับใครเขาเอานู่นมาเสิร์ฟเอานี่มาเสิร์ฟกินสักนิดนึงนะครับไม่แตะเลยอ่ะมาลาอิกาเพราะว่าวิสัยของมาลาอิกาคือมาลาอิกาน่ะไม่กินนะครับพี่น้องผมก็เผลอเฉลยไปแล้วเนี่ยพี่น้องก็รู้ไปแล้วว่าว่าอะไรไอ้แขกชุดนี้ของนบีอิบราฮิมนี่ไม่ใช่คนธรรมดานะครับเป็นมาลาอิกานะครับเป็นมาลาอิกาที่จำแรงร่างแปลงตัวมาเพื่อที่จะมาบอกข่าวสองข่าวโดยการข่าวที่หนึ่งก็คือข่าวร้ายเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของนบีลูตข่าวที่สองก็คืออีกข่าวหนึ่งเป็นข่าวดีที่จะมาบอกว่านบีนบีอิบราฮิมจะมีลูกอีกคนหนึ่งจากพระนางซารอคือนบีอิสฮากจะมานะครับทีนี้มาสมามันไม่กินกันเลยอ่ะไม่มีใครกินนะคนนู้นก็มีตาพระกินสิกินสิไม่มีใครกินนั่นเลยความมันก็เลยแตกว่าฉันไม่กินเพราะว่าฉันเป็นมลาอิกะและที่มาเนี่ยจะมาบอกข่าวกับท่านข่าวที่หนึ่งคือให้ระมัดระวังกันหน่อยนี่เรื่องของพฤติกรรมของนบีลูตนะของก็ไม่ใช่ของนบีนะของกลุ่มชนที่นบีลูตเนี่ยมาว่ามีพฤติกรรม แปลกๆกันจะจะจะทำยังไงดีนะแล้วก็อาซาบจะต้องมาอย่างแน่นอนนะให้ระวังตัวถ้าหากไม่ไม่เลิกให้ไปบอกจะมาเตือนนบีลูตแล้วก็มาบอกกับนบีอิบราฮิมว่านบีอิบราฮิมนะมีข่าวดีนะตอนนั้นนะ พระนางซารอก็แก่นบีอิบรอฮีมก็อายุเป็นร้อยปีละนะอ่าหมดเลือดแล้วเนี่ยยังยังอะไรยังมาบอกข่าวดีว่าจะมีลูกเอาหน้าไม่ต้องกลัวถ้าอัลลอฮ์ให้มียังไงก็มีนะครับขำกันอ่าสองคนเนี่ยพระนางซารอก็ขำว่าตอนแรกอยากจะมีไม่มีอ่าก็เลยบอกอ่าน่ะมีสาวใช้มาใหม่พระนางฮายัตนบีอิบรอฮีมไปอยู่เลยไปไปอยู่แล้วเพราะไปอยู่มีลูกนี่แหละเพราะฉะนั้นหลังจากที่อิสมาแอลอายุสิบสี่ปีแล้วเนี่ยนะได้อายุสิบสี่ปีแล้วเนี่ยนบีอิสฮากพระนางซารอเพิ่งจะท้องนบีอิสฮากที่มาลาอิกะห์มาบอกนะครับเพราะฉะนั้นความก็แตกออกมาว่าชุดแขก ชุดที่มานั้นเป็นมาลาอิกะห์พี่น้องครับสิ่งที่เราได้จากตรงนี้ก็คือว่าให้รู้เอาไว้นะว่านบีอิบรอฮีมนั้นถือว่าเป็นอาหรับนะในในเกียรติประวัติที่บันทึกเอาไว้เนี่ยนบีอิบรอฮีมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรผู้ที่ให้เกียรติแขกและเป็นผู้ที่ดูแลแขกที่เป็นแบบอย่างจากคนที่มีแขก เห็นไหมครับเพราะนบีอิบรอฮีมไม่ใช่ว่ามาก็มามากินอะไรกันไหมยังล่ะอ่าไม่มีเป็นฉันก็ยังไม่ได้ทำอะไรหรอกนะไม่มีนะครับในในอดีตการในยุคของนบีอิบรอฮีมไม่มีเชือดงัวเลยพี่น้องนึกว่าขนาดไหนแขกมาสองสามคนเชือดงัวให้กินน่ะเห็นไหมครับในอัลกุรอานเล่าเอาไว้พี่น้องครับถ้าบรรเราแค่ดีก็จับไก่นะอ้าเอาไก่นะบางทีไม่มี มีไก่บ้านบอกกินไก่บ้านกันดีกว่าเดี๋ยวต้มไก่บ้านกันเลยรับแขกนะครับถ้าไม่มีก็เดี๋ยวไปอะไรกินแกงแกะกันเลยไปเอาแกงมาแกะกันนะครับเอาแกงถุงมาแกะกันอันนี้นะเป็นการดูแลแขกเพราะฉะนั้นแบบอย่างที่ได้ตรงนี้ก็คือให้ดูว่าท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นเป็นผู้ที่ ขมีขมันนะแล้วเป็นผู้ที่ เป็นผู้ที่อะไรให้ความสำคัญกับแขกนะครับเชือดวัวเลยเห็นไหมความใจใจปั้มความใจกว้างนะแขกมาสองสามคนนะเชือดเชือดวัวแล้วทำวัวหันให้กินพี่น้องครับเพราะนั้นที่มา สรุปก็คือแขกชุดนั้นพอจับได้ว่าอะไรไม่กินอะไรไม่อะไรเลยเนี่ยก็เลยรู้ว่าเป็นมาลาอิกามาลาอิกาก็มาบอกว่าที่มาเนี่ยมาด้วยกับมีฮายะมานะมาบอกข่าวให้ด้วยนะว่า ว่าอะไรว่าจะมีนบีอิสฮากขึ้นมานะนบีอิบรอฮีมนะนบีอิสมาอีลเนี่ยก็ <coughs> ก็อะไรมีอาจจะมีน้องชายนะครับหลังจากที่ตัวเองเนี่ยได้ได้อายุได้สิบสี่ปีเพราะหลังจากนั้นนะครับ มาบอกนะครับอิสฮากเนี่ยนะอิสฮากเนี่ยความหมายความหมายนะว่ามะนาอิสฮากนะพี่น้องครับรู้ไหมว่ามันแปลว่าอะไรบิมะนาอัดดอฮูกนะอัดดอฮูกแปลว่าดอฮิกาที่แปลว่าหัวเราะอ่ะขำเพราะอะไรล่ะก็พอมาบอกพอมาลาอิกัตมาบอกว่าพระนางซารอนะเตรียมตัวนะจะท้องแล้วจะมีลูกแล้วเนี่ยจะมีไปได้ยังไงนบีอิบรอฮีมแก่ขนาดนั้นร้อยกว่าปีเห็นไหมอ่าพระนางซารอก็เก้าสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีจะมีลูกไปได้ยังไงขำกันสองคนนี่เพราะฉะนั้นอิสฮากความหมายนะครับเป็นเอ่อเป็นเขาเรียกเป็นภาษา อิบรออีนียะเป็นภาษาฮิบรูนะครับแปลว่าอัดดอฮุกแปลว่าอะไรผู้ที่หัวเราะถูกหัวเราะนะว่า ขำกันนะพ่อกับแม่ขำว่าปันเนี่ยจะมีพี่น้องเรานึกนะว่าคนอายุเจ็ดสิบแปดสิบปีหรือบรรดาเนี่ยหกสิบปีมีลูกเนี่ยนะอย่างน้อยๆเลยประการแรกพี่น้องรู้ไหมว่าถ้าคนที่อะไรอายุเยอะๆเนี่ยนะถ้าท้องตอนแรกไปนะหมอมันบ่นแล้วดูสิปล่อยมาได้ยังไงเห็นไหมหมอมันว่าก่อนเลยนั่นแหละอ่าแต่นั่นในในอดีตการไม่มีอะไรแต่เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ว่าอะไรแกขนาดนี้นะมีลูกได้เห็นไหมบางคนบอกนี่มีพออายุสักสามสิบกว่าๆเนี่ยหมอไม่สนับสนุนละที่จะให้ท้องอะนะเดี๋ยวเนี่ยนะสามสิบห้า สี่ สามสิบห้ายังไม่ถึงสี่สิบเนี่ยก็จะไม่ให้ท้องละแต่นบีอิบรอฮีมกับพระนางซารอตอนนั้นสองคนเนี่ยนะอ่าเป็นร้อยสองร้อยปีแล้วแล้วก็มีลูกอายุบวกกันสองคนพ่อสองคนสามีภรรยานะครับนั่นก็ขำกันว่าจะมีไม่ได้ยังไงนะครับบางคนก็บอกว่าที่ชื่อว่าอิสฮากนั้นทำไมอ่ะลิอันนาอุมมะฮูดอฮิกัตอินดามาบัชรอตฮาบอกว่าเพราะว่าอะไรแม่ขำในขณะที่มลาอิกัตแต่ความหมายเนี่ยเขาบอกว่าที่ชื่อว่านบีอิสฮากเนี่ยเพราะว่าอะไรพอมารู้พอแม่รู้แม่ก็ขำดอฮิกัตหัวเราะกันใหญ่เลยอินดามาบัชรอตฮาที่มลาอิกะมาบอกนะบัชรอตฮาอันมาลาอิกะตุที่มลาอิกะมาแจ้งมาบอกนะว่าบิอันนาฮามิลุนบิฮีว่านางนั้นตั้งครรภ์นะว่านางนั้นตั้งครรภ์ มีนบีอิสฮากมาเห็นไหมครับเพราะนั้นนี่หลังจากนี้นะข่าวก็มาถึงนะข่าวก็มาถึงแล้วก็มาบอกกับ พระนางซารอว่าพระนางซารอนั้นตอนนี้มีลูกแล้วนะครับพี่น้องครับนบีอิสฮากจะคลอดจะออกมายังไงเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่น้องติดตามในตอนต่อไปวันนี้คงต้องยุติเอาไว้ด้วยกับเวลาเพียงแค่นี้วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุบาร็อก มะหะหมัดซอและห์ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เก้า สาม เก้า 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 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม